เฮ้ยน้องน้องน้องจอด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 เลยจอดเลย
ครับพี่
คุยพี่แป๊บนึง
ครับ
อ่ะ เนี่ย ไปไหนมาเนี่ยอะ
ไปเซเว่นครับพี่
เนาะซื้ออะไรวะ
ซื้อน้ำครับผม
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำน้ำอัดลมครับพี่
อ๋อร้อนใช่ไหมกินคลายร้อนหน่อยดับกระหายหน่อยนะ
ครับ
เออ แต่งมาหรือเปล่าเนี่ย
แต่งเมียพี่ ปีแล้วครับผม
อ๋อ ขอให้มีลูกสองคนแล้วกันนะน้องนะเออเฮ้ยเอ็งจะบ้าเหรอพี่ไม่ตลกนะ
ขอบคุณครับ เอาพี่หมายถึงอะไรครับ
พี่หมายเอ็งแต่งรถมาหรือเปล่า
รถผมเดิมครับพี่เดิมทั้งคันเลย
นะ เออโอเคมีใบหรือเปล่าเนี่ย
มีพี่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้แล้วพี่แบ่งเคี้ยวสักใบไหมพี่
เออดีเลยพี่ได้เคี้ยวสู้แดดหน่อยนะนะเฮ้ย เอ็งบ้าหรือเปล่าเนี่ย พี่หมายถึงใบขับขี่
ผมไม่ได้เอามาพี่มาแค่ซื้อมาซื้อน้ำเซเว่นเฉยๆครับ
เอ็งขับวินภาษาอะไรเนี่ยหมวกกันน็อกก็ไม่มีใบขับขี่ก็ไม่มีแจกใบสั่งนะ
โอ้พี่พี่สงสารผมครับ เมียผมก็พิการพี่มีมีขาขวาข้างเดียวพี่
เอาแล้วขาซ้ายอ่ะ
ขาซ้ายก็มีพี่บ้านพี่มีขาขวาสองข้างเหรอ
เออว่ะคนเราก็ต้องมีขาสองข้างนะเฮ้ยเอ็งตลกกับพี่เหรอเนี่ย
ผมไม่ตั้งใจครับพี่ผมแค่อธิบายให้พี่ฟังครับอย่า
แล้วไงไงยังไง
อย่าเขียนใบสั่งผมเลยพี่แม่ผมก็แก่แล้วพี่ผมต้องทำงานเลี้ยงแม่ครับ
พี่เห็นแก่แม่เองแล้วกัน
ขอบคุณครับ
เออทีหลังไม่เอาแล้วนะ เอาเอาหมวกไปใส่ จะให้ขับขี่ปลอดภัย เออ เขาให้ใส่หมวกอ่ะ ไม่ใช่แค่ผิดกฎหมาย ที่เขาให้ใส่หมวกเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
พี่แน่ใจนะพี่ให้ผมครับ
เออแน่ใจดิ
พี่มาไงครับเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
พี่ผิดกฎหมายเลยครับตำรวจไทยไปอย่างเงี้ยทุกคนเลยพี่น่าเบื่อ
เฮ้ย เฮ้ยรู้กลับไงเนี่ย ไอ้เหี้ยจะขับรถกลับก็ ไม่มีหมวกอีกผิดกฎหมายอีก เดินกลับแล้วกันจะไม่ผิดกฎหมาย
ที่ไหนนี่คนที่ไหนเนี่ย
อะไรนะ
คนที่ไหนเนี่ย
คนระยองฮิ
เฮ้ยทำไมเรายอมมีฮิ
อ้าวคำว่าฮิคำว่าจ้าจ๋าครับผม
ทะลึ่งหรือเปล่า
ไม่ทะลึ่ง
อย่างคิ้ว
คิ้วฮิ
เฮ้ยอย่างตา
ตาฮิ
เอาไว้ทำอะไร
ดูฮิ
เฮ้ยดูจ้า
ดูจ้า
นี่อะไร
จมูกฮิ
ไว้ทำอะไร
ดมฮิ
เฮ้ยดมจ้า
ดมจ้า
นี่อะไรอ่ะ
ปากฮิ
ในปากอ่ะ
ลิ้นฮิ
เอาไว้ทำอะไร
เลียฮิ
เฮ้ยเลียจ้า
เลียจ้า
ถ้าอยากเจอคลิปสนุกๆแบบนี้อีกพบกับแป้งได้ที่สนั่นเหงือกเหงือกที่แห้ เหงือกจ้า